Så var det.
สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้อีนางจะพาพี่พี่น้องไปเรือ <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นอยากไปล่องเรือ อันนั้นเรือใหม่เล่าเนาะค่ะที่เราไปซื้อมาซ่อมแล้วซ่อมอีกตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วเนาะค่ะเนาะอีนางกับพ่อใหญ่พากันเอาเรือลงน้ำเมื่อวานนี้ตอนแลงสามทุ่ม <laughs> เอาลงตอนเอ้ยเอาลงตอนสองทุ่มจนกว่าจะแล้วห้าทุ่มพี่น้อง อันนั้นเรือลูกชายเราอย่าว่าอวดเด้อบ่ได้อวดเด้อพี่น้องต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนว่าบ่ได้อวดเด้อมาให้เบิ่งซื่อๆอันนั้นเรือลูกชายเราปกตอนแรกอีนางกับพ่อใหญ่ก็พากันใช้เรือลูกชายเราสองลำนั่นแหละพี่น้อง ดีบ่เซาเซาบ้านแถมเรือพี่น้อง <laughs> เซาบ้านลูกชายเราลูกชายเรามีเรือเนาะค่ะเราก็ให้ใช้เรือได้อีหยังนั่นแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นอยากเพิ่นอยากซื้อเอาของของเราเองเนาะค่ะเราเรามักก็สร้างเราปล่อยเราซื้ออีนางก็บ่ได้ถามเราเนาะค่ะเนาะว่าเราซื้อมาเท่าใดนางบ่ได้ถามเนาะค่ะก็บ่ต้องมาถามอีนางเด้อโอ้ยฝนตกดูไรโน่ฝนตกพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นอยากไปล่องเรือเพิ่นซื้อเครื่องตกปงตกปลามานะอีนางก็เลยว่าโอเคงั้นเธอพาเธอพาฉันขึ้นเขาขึ้นเขาฟังนะพุ่นเด้อฉันจะไปเก็บผักว่าซั่นพี่น้องแต่เดี๋ยวเบิ่งก่อนฝนตกค่ะช่วงนี้ฝนตกซุมื้อเลยพี่น้องน้ำน้ำอยู่บ้านอีนางนี่ใช้กินบ่ได้เลยพี่น้องค่ะต้องไปเอาน้ำข้างนอกมากินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าฝนตกหลายฝนตกซุมื้อเลยมันน้ำมันขุ่นพี่น้องเบิ่งค่ะตอนนี้บรรยากาศก็หกโมงแลงหกโมงค่ะหกโมงแลงเนาะค่ะเนาะเรือเดี๋ยวอีนางจะพาไปพี่น้องไปเบิ่งข้างใน เรือลำนี้บ่มีที่นอนแล้วก็บ่มีห้องน้ำเนาะค่ะ มีแค่คนนั่งนั่งได้สี่คนข้างในนะคะบ่ใหญ่ดอก แต่ลำลำนั้นมีที่นอนนอนได้ห้าหกคนพุ่นล่ะพี่น้องข้างล่างข้างใต้นั่นแล้วก็มีห้องน้ำเนาะค่ะเนาะไปเดี๋ยวอีนางสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่อุปกรณ์ของพ่อใหญ่ <laughs> กลับมาอีนางกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็นั่งเฮ็ดอุปกรณ์ของเราพี่น้องไปออกไปข้างนอกกัน โอ้ยฝนก็ตก โอ้ยลำบากลำบน ความอยากความเฮอเรือพี่น้องเรือใหม่เราฝนตกซ้ำใดก็อยากไปชุดอีนางก็พร้อมแล้ว เสื้อแจ็คเก็ตอยู่นี่อีนางบ่เคยใส่ออกไปข้างนอกไปเรียนหรือว่าไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเพราะว่ามันโตใหญ่คักยาวแล้วก็กันฝนนำเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยพี่น้องเตรียมถุงเตรียมคุไปใส่ผัก คิดว่าน่าจะได้ไปเก็บผักอยู่ แต่รอเบิ่งก่อน <laughs> ฝนตกโอ้ยเรากำลังดึงเรือเข้าฝั่งเดี๋ยวสิพาเขาไปถ่ายเบิ่งข้างในเรือพี่น้องเด้ออีนางคิดว่าเดี๋ยวสิซื้อสีขาวมาทาข้างในเรือค่ะ มันหก <laughs> เรือเก่าเนาะค่ะเนาะจักอายุจักปีตัวนี้เห็นพ่อใหญ่บอกว่าอายุหลายกว่าอีนางอีกอีนางอายุยี่สิบเก้าเนาะค่ะประมาณสามสิบกว่าปีพุ่นละ
Faen, jeg tenkte meg nesten det.
Feil kort.
ตอนนี้อยู่ในเรือแล้วพี่น้อง ออกเรือมาแล้วค่ะ เสียงเรือก็จะดังจักหน่อยหนึ่ง เรือลำนี้เตี้ยค่ะ เรือบ่สูง จะนั่งอันตอนอันตอนนี้นั่งยืนอยู่ข้างหลังเรือ เป็นเรือแบบสปีดโบ๊ท นั่งฉี่ตรงนี้หรือเปล่า เนี่ย นั่งฉี่ตรงนี้ได้หรือเปล่า <laughs> พี่น้องกำลังจะขับเรือกันไปเทิงเขา ฝนก็ตกปล่อยๆ ตกตลอดเลยพี่น้องค่ะเสียเบิ่งบรรยากาศข้างหลังเรือจักหน่อยหนึง นี่ค่ะ หลังเรือ ยืนตกปลายืนยังได้เนาะค่ะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นโต๊ะที่แบบว่าเปิดสามารถเปิดนั่งได้อ่าเครื่องเรือ อันนี้เป็นประตูทางเข้าข้างในข้างในก็จะนั่งได้ประมาณสี่คนสี่ที่นั่ง แต่ถ้าเกิดว่านั่งเบียดเบียดกันก็ได้ประมาณหกคนค่ะพี่น้อง แล้วก็มีข้างหน้า มีประตูออกไปข้างหน้าตรงนู้นเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆ แถวบ้านนี่นางค่ะ โอ้ยบรรยากาศฝนตกพี่น้องสามสี่มื้อมานี่บ่เห็นแดดเลย
Jeg kjører ut igjen litt, jeg vil kjøre litt.
ออกมาข้างหน้าพี่น้องโอ้ยฝนตก นี่ค่ะมองเก็บผักอีนาง แค่นั่งอยู่ข้างในเรือพี่น้อง <laughs> มีการพ่อใหญ่สิขับเรือไปส่งไปส่งอยู่ตรงเกาะที่ว่าอีนางสิไปเก็บผักแล้วให้นางอยู่คนเดียวว่าซั่นพี่น้องค่ะบ่อยู่แล้วเป็นตาย้านเนาะหามันนี่แฮ่งแต่บรรยากาศครึ้มๆฝนตกอยู่ จะปล่อยจะไปปล่อยให้เก็บผักอยู่คนเดียวว่าซั่นพี่น้องแล้วเจ้าของจะไปขับเรือเล่นว้ายบ่ไปแล้วเด้อ <laughs> ก็เลยบอกว่าถ้าเธอบ่ไปกับฉันฉันก็บ่ไปฉันย้านว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่เลาบอกว่า มันบ่มีอิหยังดอกว่าซั่นเธอย้านหยังเธอย้านหนูบ่ว่าซั่นว่าบ่แล้วย้านเนาะ ในเรือนั่งได้สี่คนค่ะ นั่นมั่งคนขับแล้วก็นั่งข้างหลังได้ แล้วก็อีนางนั่งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังอีนางนั่งได้ก็นั่งสี่คน แต่คันว่านั่งเบียดๆกันก็ได้อยู่หกคนพี่น้องนั่งข้างล่างนี่ได้ ตรงตรงนี้อีนางจะซื้อสีสีขาวมาทาใหม่เพราะว่ามันบ่แม่นขึ้นรานะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบว่าสีขาวแล้วก็มีสีน้ำเงินที่เขาแบบว่าแบบเฮ็ดแบบว่าสลัดสลัดใส่น่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มันเป็นจั่งซี้เขาทาสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินแบบว่าสลัดสลัดใส่บ่แม่นราเดะน่ะ เป็นสีเป็นสีน้ำเงิน ในเรือก็มีถังดับเพลิงน้อยน้อยค่ะ Gå hem nu?
Mm.
Gå hem nu?
Nej, jag går inte jag.
<laughs> โอ้ยฝนเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดพี่น้อง ออกมาข้างนอก <laughs> ในบ้านนี่นางเห็นปะแถวข้างหลังนี่ก็มีป่าอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่บ่ตกนะคะ จะไปตกกันพู้นอยู่ในอยู่ในอ่าตัวเมืองอยู่ในหมู่บ้าน พูดถึงก็บ่ค่อยหนาวเดะ ปกติแล้วมันจะหนาวกว่านี้เดะ แต่ว่านี่บรรยากาศครึ้มฝนตกก็จริงมีลมหน่อยหน่อยแต่ว่าบ่ค่อยหนาวส่ำใดเนาะค่ะ แต่คันอยู่ข้างนอกโดนโดนก็หนาวเดะพี่น้อง <laughs> อากาศเย็นเย็นค่ะ แต่เสียเสียอย่างเดียวฝนตกพี่น้องค่ะ ตกเบิดมื้อตกแบบตกปรอยปรอยเบิดมื้อเบิดคืนสามสี่มื้อติดต่อกันแล้ว เอ้ย เรือลำนี้มันต่ำ เรือต่ำก็เลยแบบว่า มองข้างข้างนี่เหมือนว่าอีนางยืนอยู่ผิวน้ำเลยพี่น้อง เรือมันต่ำ เรือก็อายุหลายแล้วเนาะค่ะเนาะประมาณสามสิบสามสิบเอ็ดปี อีนางอายุยี่สิบเก้าปี เรือสามสิบเอ็ดปีพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่จะตกปลาตรงนี้บ่เหรอ <laughs> จนได้กางร่มพี่น้อง ตอนนี้ยืนอยู่แอ่งแอ่งน้ำตรงอ่า บอกบ่ถูกเว้ย คันว่าเขาขับเรือไปทางขวามือจะไปตรงอ่าตัวเมืองสตัมเน็ตเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้นางเลี้ยวมาเลี้ยวมาตรงซ้าย บริเวณนี้จะมีเรือลำใหญ่พี่น้อง โอ้ดู båt framför
Ser du han?
yeah มีเรือลำใหญ่อยู่ข้างล่างนี่พี่น้อง
Se.
โอ้ยเด้อ
Hvor? Det er ingenting.
นะ båt
Jeg går litt nærmere nå.
โอ้ยห่ามึงเอ้ยเป็นตาย้านคักเรืออยู่ข้างล่างพี่น้อง จะมีเรือจอดอยู่ อ่า อยู่ใต้น้ำโอ้ยเป็นตาย้านให้พ่อใหญ่ขับ ไปตรงนั้นบ่ด้วยเด้อ
Ser du han?
Yeah
Ja, der er han.
เด้อ
Ja.
สิดู
Ja.
พี่น้องเห็นบ่น่ะ เรือได้น่ะเรืออยู่ข้างล่าง โอ้ยหลอนพี่น้องค่ะ ดีนะที่นางออกมายืนข้างนอกบ่งั้นพ่อใหญ่ขับไปตรงนั้นน่ะใบพัดเรือมอมอโต้เรืออีนางสิไปถูกเนาะค่ะสิไปถูกเรือลำใหญ่พี่น้องเห็น พี่น้องเห็นบ่เห็นโครงเรือบ่หั่นน่ะ เออหลอนเป็นตาย้านพี่น้องโอ้ยใจหายแวบเลยตะกี้เนี่ย พี่น้องคะนี่ เห็นเห็นบ่เห็นเรือบ่ อยู่เด็ดอยู่ใต้น้ำนี่มาหลายปีแล้วพี่น้อง เรือเรือลำใหญ่เรือเก่าลำใหญ่เด้เนี่ยนะลำลำเป็นยังไงเลยโอ้ยเป็นตาย้านพี่น้องหลอนเลย หามันนี่ตะกี้นี่หลอนเลยพี่น้อง ใจหายแวบเลยตะกี้นี่ ไปออกไปจากตรงนี้ค่ะ <laughs> ตอนแรกตอนแรกคิดว่าสิมองบ่เห็นได้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้อยู่ตื้นแสดงว่าเรือลำใหญ่คักตรงตรงนี้น้ำสองเมตรเด้เนี่ยสองหรือสามเมตรด้วย อุ้ยหลอนเลยว่ะ ไปออกไปจากตรงนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งนกกะเลี้ยงฟังทั้งผล คันว่าน้ำคันว่าน้ำลงนี่ตรงนี้นี่สิเห็นพื้นดินเบิดเลยพี่น้องค่ะ อุ้ยหลอนคักพี่น้องตะกี้นี่พี่น้องหลอนบ่ เห็นเรือใต้น้ำพี่น้องหลอนบ่หลอนเลยเด้ <laughs> โอ้ยไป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 จะไปตกเรือกันฟังน้ำพูนค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เพิ่นเฮอเรือก็เลยว่าเออฝนตกก็สร้างเถอะออกมาแต่ว่าโชคดีที่ว่ามันบ่ค่อยหนาวส่ำใดพี่น้องอีนางก็พกร่มมานำ <laughs> ตอนที่นางเหลียวเห็นเรือตะกี้นี่แบบหลอนแบบสตาร์ทไปสองวิพี่น้อง แบบมันหลอนไปเลยแหมมันสตาร์ทไปเลยแหม โอ้ย เป็นตาย้าน <laughs> แต่ว่าแถวตรงนั้นปลาหลายเดะปลาหลายอยู่ เพราะว่าบ่ค่อยมีผู้ใดไปตกปลาตรงนั้นเพราะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันมีเรือใหญ่อยู่นั่นนะ ข้างล่างนี่ถือว่าก็มีหอยแมลงภู่อยู่เดะแต่ว่าเอายาก เอาบ่ได้ส่วนมากก็คันว่าตกปลาไปมันก็จะมีติดมานำโตเนี่ยโตน้อยๆนะพี่น้องค่ะ ใต้ล่างนี่หอยแมลงภู่หลายค่ะ แต่ว่าบ่มีปัญญาเก็บ <laughs> บ่มีปัญญาเก็บกินพี่น้อง ซื้อกินง่ายกว่าเนาะค่ะ <sighs> ยืนอยู่หัวเรือเด้อเนี่ย มาถึงมาถึงอ่า ในในสตัมเน็ตแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่สตัมเน็ต แถวแถวนี้นี่อ่ากว้างค่ะ กว้างแล้วก็น้ำลึกแล้วก็ปลาตัวใหญ่หลายแล้วก็คันว่าถึงช่วงหน้าร้อนปลาแมคเคอเรลมันว่ายเข้ามาในทะเลแล้วเนี่ย แถวเนี่ยจะเยอะปลาปลาแมคเคอเรลเนาะค่ะ คนเขามาตกปลากันแถวเนี่ยเยอะค่ะปลาพวกปลาแมคเคอเรลแล้วก็ปลาไซตัวใหญ่ๆอะพี่น้อง นี่ในเมืองสตัมเน็ตเนาะค่ะ เห็นบ่ กว้าง น้ำทะเลนี่สามารถแยกออกไปได้ทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวาพุ่นเนาะค่ะเนาะคันว่าจะไปได้บาลาเกนนี่ไปทางไปทางซ้ายพี่น้องนี่เดียวไปทางนี่ไปบาลาเกนครับขับเรือประมาณสองชั่วโมงกว่านี่ล่ะ สองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงโดะถึงบาลาเกนเนาะค่ะ คันว่าขับเรือใหญ่ก็บ่ถึงดอก บ่ถึงสองชั่วโมงบ่ถึงสามชั่วโมงดอก เนี่ยพ่อใหญ่สิลองตกปลาแถวนี้ล่ะ ขึ้นฝั่งแล้วพี่น้อง โอ้ยหนาวคัก อู้ฝนก็ตกบ่หยุดเลยค่ะบ่ได้ปลาจักโตพี่น้อง <laughs> อากาศบ่ดี <laughs> กลับเข้ามาบ้านแล้วจ้า โอ้ยหนาว พี่น้องมาเฮ็ดข้าวแลงกินดีกว่าที่จริงอีนางกินแล้วล่ะกินอาหารแลงกับพ่อใหญ่มื้อนี้พ่อใหญ่เลาเฮ็ดปลาอิหยังของเลาบ่รู้ปลาหมักเกลือแล้วก็ตากแห้งแล้วก็เอามา อ่า แช่น้ำคืนหนึ่งแล้วก็เอามาเฮ็ดค่ะ มันก็พอกินได้อยู่แหละแต่ว่าอีนางบ่ถูกปากเนาะค่ะอีนางก็เลยว่าสิหุงข้าวนี่หุงหุงหุงแล้วล่ะ หุงก่อนออกไปตกปลาแล้วก็สิผัด สิเอาอันถั่วงอกผัดน้ำมันหอยพี่น้องถั่วงอกที่ว่าอีนางเพาะนั่นล่ะค่ะ อีนางเพาะห้ามื้อเด้พี่น้องค่ะ แต่ว่าเพาะบ่ถูกวิธีเนาะค่ะก็เลย <laughs> ก็เลยได้มาแบบว่า อ่าก็พอได้กินอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ค่อยใหญ่ส่ำใดน่ะแบบมันเป็นแบบว่าหัวใหญ่ๆต้นน้อยๆน่ะพี่น้องแบบว่ามันใหญ่ได้บ่เต็มที่เนาะค่ะ เพาะบ่ถูกบ่ถูกวิธีคือจั่งใดบ่รู้พี่น้องนี่มันเป็นแนวนี้ค่ะ หัวใหญ่ๆต้นน้อยๆกระจอกกระแจะเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง <laughs> นี่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็พอได้พอได้กินอยู่ค่ะมันก็ออกมันๆดีพี่น้องนี่เห็นบ่หัวใหญ่ๆต้นน้อยๆกระจอกกระแจะพี่น้อง <laughs> อีนางสิผัดใส่น้ำมันหอยเนาะค่ะเฮ็ดใส่ก๋วยเตี๋ยวกินก็แซ่บอยู่พี่น้องพอ พอได้กินอยู่ได้บักหลายหนึ่งคือว่าอีนางใส่อั่นใส่ เพาะในตะกร้าใส่แน่นเกินไปหรือเปล่าบ่แน่ใจเนาะค่ะอีนางเพาะไว้ห้ามื้อเลยเนี่ยพี่น้อง ได้ได้กินเท่านี้ล่ะ <laughs> มาผัดกินกันพี่น้องหิวข้าว